เลือกมารุ่นหนาหมีเทาน่ารักเชียวเป็นลายตุ๊กตาหมีเราอยากจะนั่งนอนทับน้องหมีไปนะคะน้องหมีเนี่ยขายราคา499บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ไมคขอยกเข้ามาตั้งแต่ต้นเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยการตั้งราคาเนี่ยมันมีลูกล่อลูกชน ะะการทำราคาสามารถจะเอาไปผูกกับตัวเลือกสินค้าของคุณได้การสร้างตัวเลือกสินค้าสอนไปแล้วตั้งแต่บทเรียน New Shop New Content คือการแอดข้อมูลรายละเอียดสินค้าเราสามารถที่จะสร้างเป็นตัวเลือกได้และแต่ละตัวเลือกไม่จำเป็นจะต้องราคาเท่ากับกำไรที่ต้องการ แต่พอออกมาเป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่น้อยจะเข้ามาเช็คอีกทีหนึ่งจากคู่แข่งใน s h อป e ีว่าเขาขายกันอยู่ราคาเท่าไหร่แปบลบว่าพี่น้อยใช้2วิธีการบวกการผสมกันนั่นเองไม่ใช่เอาแต่ฉันจะเอากาไรเท่าไหร่ไอ้กำไรที่ฉันบวกมาราคาปลีกเป็นเท่าไหร่เนี่ยกรุณาไปดูคู่แข่งด้วยว่าเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ในสเปคแบบนี้คุณสมบัติแบบนี้เอาต้นทุนนะ อย่าลืมเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะบางคนเนี่ยคามาขยายความเพราะว่าต้นทุนกันนิดนึงนะคะต้นทุนเนี่ยอย่าลืมนะว่าจะแบ่งออกมาเป็นต้นทุนอะไรบ้างต้นทุนตัวสินค้าจริงๆเลยและต้นทุนในแง่ของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงๆ ะะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าต้นทุนนี้กรุณานะอยากคิดเฉพาะต้นทุนสินค้านะคะให้คิดต้นทุนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วยอาทิเช่นนะคะการประกอบกิจการของคุณในการทําตรงนี้ของคุณเนี่ยมันประกอบด้วยการที่จะต้องจ้างพนักง,งานกี่คนหรือการที่คุณจะต้องมีการเ,เรียกว่า Operation Cost อยู่ที่เท่าไหร่ต่อเดือนอะไรเงี้ยคุณต้องรวมเข้าไปในต้นทุนตรงนี้ด้วยไม่อย่างนั้นบางคนตกมาตายลืมเอาเรื่องค่าใช้จ่ายมาคํานวณกลายเป็นว่าขายไปขายมาขาดทุน คราวนี้ความได้เปรียบเชิงการแข่งขันคืออะไรให้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะขอแบ่งออกมาเป็น2วิธีการคือก็คือ1นะคะในเรื่องที่ว่าถ้าใครเนี่ยนะคะมีความได้เปรียบในแง่ของต้นทุนขอพูดว่าเราเป็นเจ้าที่มีความได้เปรียบเรื่องของราคานะคะก็คือในเรื่องของกลยุทธ์คือเขาเรียกว่า Cost Leadership อันนี้เป็นภาษาฝรั่งอเนาะ เขาใช้คำนี้เลยคุณได้เปรียบในแง่ของต้นทุนคุณได้เปรียบในแง่ของนะคะราคาต้นทุนของคุณเพราะคุณเป็นผู้ผ,ผลิตหรือคุณผลิตได้ต่ําที่สุดนะคะราคาคุณค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับผู้แข่งหรือ 2. ใครที่ไปแข่งขันด้านต้นทุนไม่ได้สิ่งที่คุณต้องแข่งขันคือการสร้างความแตกต่างหรือ differentiation คือการสร้างความต่าง นะการสร้างความต่างที่หมายสอนวันนี้ไม่ใช่ความต่างแบบยากๆที่จับต้องไม่ได้ไม่เอาแล้เอาความต่างที่พวกเราทํากันได้เลยวันนี้คือเรียนไปตอนนี้ทําได้เลยะนะฮะเราสามารถสร้างความต่างอีกแง่มุมหนึ่งคือการนําเสนอการทําบรรจุภันณฑ์ที่มีความแตกต่างจากคู่แข่งนะฮะหรือแม้กระทั่ง เราสามารถจะสร้างความแตกต่างในแง่ที่เรามีแบรนด์ที่เป็นช็อปแบรนด์ของเราในช้อปปีที่เรามีความแตกต่างจากแบรนด์จีนหรือแบรนด์คนอื่นที่ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เราเป็นช็อปแบรนด์เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าในช้อปปีเราสร้างได้กรณีที่1ค่ะถ้าคอนเทนต์ไม่แตกต่างระหว่างร้านค้าคุณกับร้านค้าขู่แข่งคุณ รูปก,ก็ใหม่ต่างอะไรก็ใหม่ต่างสินค้าก็ใหม่ต่างคอนเทนต์ก็ใหม่ต่างไม่มีอะไรแตกต่างเลยลูกค้าของคุณจะดูเรื่องราคาเป็นหลักกลายเป็นว่าร้านค้านี้ก็จะต้องขายให้ถูกกว่าหรือเท่ากับคู่แข่งเคสที่หนึ่งที่เกิดขึ้นลองหันกลับมามองตัวเองนะนี่คือไม่มีผิดไม่มีถูกแค่เล่าชีวิตจริงให้ฟังยกตัวอย่างค่ะรายการเดิมค่ะ วันนี้เราดึงตัวนี้ให้เห็นชัดเจนว่ากลยุทธ์เจ้านี้ใช้ค่อนข้างหลากหลายพอสมควรไมแคปราคานี้ไว้เมื่อประมาณออนะคะประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะหมแคปราคานี้ไว้เขาขายอยู่220บาทณนะวันนี้ค่ะวันนี้เลย today เนี่ย today เขาขายรายการเดียวกันค่ะ 1 9 9บาทพวกเราเห็นไหมตัวเดียวกันเลยรายการเดียวกันเลยเจ้าเดียวกันเดะอาทิตย์ที่แล้วหมาไปดูราคาเขาแคปมาให้พวกเราดูเห็นไหมยืนยันด้วยยูนิตโซที่ขายได้นี่คือข้อมูลของอาทิตย์ที่แล้วเขาขายปลีกอยู่220มาวันเนี้ย เช็คหน้าเว็บเช้านี้ยก่อนจะมาสอนพวกเราเนี่ยแคปมาให้ดู mm hmm. เขาขาย199แต่ว่าคนนี้เขาเผื่อโปรโมชั่นเราดูว่าร้านค้านี้ mm hmm. เห็นไหม mm hmm. เขาทำดินามิกไพรซ์นี่แคปมาให้ดูชัดๆเลย mm hmm. ว่าเขาเนี่ยจาก220ทำมาเหลือ199มีแกปในการเล่นโปรโมชั่นขึ้นๆลงๆอยู่ที่10%ชัดเจนเลยเห็นเขาเล่นอยู่10% mm hmm. เขาทำไปเพื่ออะไรสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะคะ เขาสามารถจะสื่อสารได้หลายอย่างเลยค่ะเขาสามารถจะบอกไปในฟีดบอกลูกค้าว่าตอนนี้มาซื้อสินค้าลดราคา10%ได้เลยนะตอนนี้ออฟเฟอร์นะคะวันนี้พิเศษนะลดลงมา10%จาก220เหลือ199บาทเขาสามารถจะสื่อสารกับลูกค้าว่าเขามีการทำโปรโมชั่นเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้ลูกค้ารีบตัดสินใจได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าใน s h อ p e e ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์จะสตาร์ทเนี่ยนะ ต้องทำโปรป้ายเหลืองให้เป็นโปรป้ายเหลืองคือโปรส่วนลดเมื่อกี้แหละราคาเคมตัดลงมาขายจริงเท่าไหร่ส่วนต่างราคาเปอร์เซ็นต์ส่วนลด30% 4 0 50%้นไอนี่ยแหละโปรป้ายเหลืองโปรป้ายเหลือง 2. การเข้าร่วมแคมเปญกับ s h อ p e e ให้คุณเข้าร่วมให้เป็นเพราะมันช่วยผลในการดันอัลกอริทึมให้มีการมองเห็นมากขึ้น ะะเหมือนที่คุณนิชารีถามมาเมื่อกี้บอกว่าโ mm hmm. ปรใหม่ค้ามีวิธีการไหนบ้างอีกค้าที่จะช่วยให้เห็นาการมองเห็นของสินค้ามากขึ้นการที่เราลงแคมเปญช่วยค่ะช้อปปีจ้จะดันเอาสินค้าจับสินค้าเรามาแสดงผลในลําดับที่ดีขึ้นเพราะว่าเราไปร่วมจอยแคมเปญกับช้อปปี้สค่ะร้านค้าใหม่โตวไวต้องทํา follow price หรือรางวัลสําหรับผู้ติดตามใหม่ให้เป็นเพราะเราต้องการให้มีคนกดติดตามร้านค้าเราให้เยอะ ะะเพื่อให้ร้านค้าเราเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เพิ่งสตาร์ท3เรื่องนี้ต้องทำให้เป็นค่ะ,คะเรียกว่าโป้ป้ายเหลืองเกินไปเยอะและตั้งแต่เรื่อง price ถ้าใครไม่เข้าใจจะมาขยี้ตรงนี้โป้ป้ายเหลืองเป็นกิมมิ c ให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนเราลดราคา แต่จริงๆแล้วนั้นไซส์คุณไม่ได้ลดราคาโอเคไหมคุณไม่ได้ลดราคาแต่คุณนะกำลังจะบอกลูกค้าว่าคุณลดราคาให้ลูกค้ารูา้สึกว่ามีความคุ้มค่าจากราคาเท่านี้เราไม่ขายเราขอตัดหรือราคาเท่านี้โดยเรามีส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อให้ลูกคา้ารู้สึกถึงความ นะคะน่าตัดสินใจซื้อและเรามีระยะเวลาจํากัดด้วยนะเปรียบเทียบก็เหมือนกับภาพที่หมพวกเราดูเห็นไหมอันนี้คือหน้าของโปรโมชั่นที่พี่ถ่ายมาจากโลตัสที่หน้าแรกของ s h o ปปีอ่ะยกตัวอย่างเนาะจะให้พวกเราเห็นว่าการแสดงผลของราคาใยเหลืองเป็นยังไงเนี่ยค่ะเห็นอย่างใ้เหลืองเนี่ยค่ะเหมือนเรียนแบบเทสโก้โลตัมาเลยอะ่ะ เห็นไหมคนที่ติดป้ายเหลืองก็จะขึ้นแบบนี้มีป้ายสีเหลืองเืงเกิดขึ้นน่ะเห็นไหมฮูลาฮูปก็ได้อันนี้จะซื้อฮูลาฮูปนะคะเห็นไหมเจ้านี้ก็ติดป้ายเหลืองเจ้านี้ก็ติดเจ้านี้ก็ติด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 อันนี้อยากจะทำบันเดิลได้ไหมทำได้ทำโปรป้ายเหลืองแล้วอยากเจ้าตัวนี้มาทำโฮเซลได้ไหมทำได้ทำโปรป้ายเหลืองตัวนั้นแล้วขอทำแอดออนดิวได้ไหม ทำได้หลักการให้เข้าใจจริงๆมันเยอะกว่านี้โปรป้ายเหลืองมันไม่ติดอะไรเลยมันทำได้กับทุกตัวเป็นโปรอิสระทำได้กับใครก็ได้เข้าได้กับทุกคนโปรซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งโค้ชชอบนะมันเนี่ยในช้อปปี้เราทำได้ไหมทำได้ค่ะทำในภาพสินค้าเลยหนึ่งฟรีหนึ่ง แต่ข้อจริงคือว่าคุณทําราคาไว้แล้วนะแต่ว่า1ฟรีหไอ 1, ้หฟรีหแน่นอนว่านะฮะมันต้องถูกกว่าการที่ลูกค้ามันจะต้องราคาถูกกว่าการที่ลูกค้าเราไปซื้อแยกนะไม่ไงั้นเขาจะา,าคุณหลอกลวง